สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับพวกเรา BearHouseCamp ครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Toyota Fortuner หน้าแชมป์คันสีดำคันนี้ครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งครับถาดแร็ค R10 Slim ครับเป็นตัวท็อปสุดของเราครับงานติดตั้งวันนี้ครับก็จะมีการติดตั้งในส่วนของคานขวางเพิ่มเข้ามาครับเนื่องจากว่าในอนาคตลูกค้านั้นมีความต้องการนะครับที่จะติดตั้งออนนิ่งเพิ่มเติมครับเราจึงทำการแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งคานขวางเพิ่มเข้าไปครับเพื่อให้ ตัวออนนิ่งกับตัวถาดแร็คนั้นมีอิสระต่อกันนะครับกรณีที่เราจะมีการถอดเข้าถอดออกนั่นเองครับ สำหรับถาดแร็ค R10 Slim นะครับก็จะมีขนาดที่ 110 x 160 เซนติเมตรครับก็เป็นขนาดที่เหมาะสมกับรถ SUV นะครับสวยงามลงตัวครับแข็งแรงครับแบกได้ขนได้ครับขับขี่ได้อย่างมั่นใจครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ความสุขภายในรถยนต์ของเราได้อีกเป็นกองเลยนะครับ สำหรับงานติดตั้งครั้งต่อไปจะเป็นงานติดตั้งกับรถรุ่นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ